ทักทายสบายดีกันหมดทุกคนเด้อน้อนะมือนี้กะมาทักทายสบายดีกันเนาะกับกับเฟซเลนดี้ของเฮานั่นเองเนาะบอกได้เลยว่าอันนี้เว้าจากประสบการณ์ตัวจริงที่ลูกค้ากินเลยเนะาะไผที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาเช่นว่าตามัวตาบอแจ้งเนาะคันตาคัดตาน้ำตาไหลแสบตา มาแบบนี้เนาะแนะนําให้กินกาแฟเซเลนดีเ้เฮาเลยเนาะกาแฟเซเลนดี้ของเฮาทงนี่เนาะมีอยู่ทางใน15ซองแบบนี้ด้วยกันเนาะซองหนึ่งก็จะปริมาณอยู่ที่1 0วกรัมนั่นเองเนาะบอกเลยว่าพ่นไซให้หลายเนาะอันนี้ก็จะเป็นจอกกาแฟของเฮาเนาะอ้าวอันนี้ก็จะเป็นจอกที่แถมให้เฮานั่นเนองเนาะอ่ะแล้วลูกค้าเนาะที่เอากาแฟน้ําข้นไปกินเนาะ บอกได้เลยว่ามีปัญหาที่ขันเบ้ามาเนาะแสบตาขันตาน้ำตาหลายแบบนี้เนาะมัวตาเองสิกินไปแล้วเนาะบอกได้เลยว่าอาการที่เพิ่นเป็นอยู่เนาะค่อยดีขึ้นเนาะแล้วก็เพิ่นกกินต่อเนื่องเนาะหรือไผยมีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานตั้งส่งความดันแบบนี้เนาะอ่านโรคหัวใจแบบนี้ที่บอกก้ากินกาแฟเนาะบอกได้เลยว่าลูกค้าที่เป็นมาแบบนี้มากินกาแฟเฮาเนาะ มากินกาแฟเฮากาแฟเซเลนดีแบบนี้บอกได้เลยว่ากินไดเนาะะเพราะกาแฟของเฮาเป็นสูตรที่บ่มีน้ำตาลเนาะคนที่มีปัญหาเก่ยวกเบ,บาวานนีหายห่วงได้เลยเนาะรือภัยที่ปวดเมื่อยห้างกายเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นอย่างจริงจาว่าว่ามันแก้ปวดเมื่อยห้างกายมีลูกค้ายอยู่ท่าแขกเนาะมีลูกค้ายอยู่ท่าแขกเพื่อนเอาไปกินทั้งผวัวทั้งเมียเลยตั้งซื้อไปกินโดยตรงเลยเนาะเธอละซิบถง เนาะเพิ่นเอาไปกินเพิ่น่ากินแล้วเพิ่นไปล่าไปกานเนาะเพิ่นบอมอิดบอเมื่อยกินกาแฟเขาแล้วนะเพิ่นมีแห้ง่าสัน้นเนาะอ่ะหรือภคยมีปัญหาแก้วกับการขับถ่ายเนาะขับถ่ายบ่ค่อยสะดวกเนาะอายุหลายเนาะระบบการย่อยบ่ค่อยดีอย่างสเนาะกินกาแฟเซเลนดี้ไปแล้วมันก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเนาะเพราะมันมีส่วนผสมของสาเขียวนั่นเองนะอ่านแล้ว ทามาเบ่งจอกง,งามๆแบบนี้บอกเลยว่าจอกนี่เนาะไฮโซรูราเนาะไฮโซโรูลาหลายเบ่งเลยเนาะอ่าเป็นสีเหลืองทองเนาะเป็นสีเหลืองทองคือกับกาแฟเขาเลยเนาะฝาจอกเนาะจะเป็นฝาสีทองเนาะทั้งหน้าสามารถเป็นแว่นได้เลยนี่เลยดีเห็นบ่เป็นแว่นเนาะสามารถเอียงได้เลยเนาะใส่จอกนี่เนาะสามารถเอียงได้เลย เฮามาเบิ้งน้ำกันว่าซาวกลมนะ่มเนาะปริมาณพ่นใไส่ให้เฮาหลายซ้ำใดนะนี่เลยวู้กินหอมฟุงฟ้งฟุงฟ้งฟุงฟ้งฟุ้งเสดังเลยเนาะอ่าอันนี้คือปริมาณซาวกลม่มเห็นบ่เต็มจอกอึตื้อเลยนี่เต็มจอกอึตื้อเลยเนะาะใครที่สนใจอยากสั่งซื้อไปกินหรือใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนนะแจ้งโปรโมชั่นหน่อยนึงเนาะ ซื้อกาแฟสเลนดีสาวถุงน้ำขันเนาะเบอะฮับไปเลยเจาะก,กาแฟง,งามๆแบบนี้เนาะเจอะก,กาแฟสีเหลืองทองแบบนี้หนึ่งหน่วยเนาะซื้อเพียงกาแฟสเลนดีสาวถุงเท่านั้นฮับเจอกแบบนี้ไปเลยง,งามๆเนาะโอเคติดต่อหาขันได้เลย